สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็จะนำพี่น้องนะครับมาเข้าสู่นะครับ ข่าวประเสริฐวันนี้นะครับวันนี้ให้เรามาดู ในพระธรรมยอห์นบทที่1นะครับข้อที่35นะครับจนถึงข้อที่50นะครับ จะพูดถึงเมื่อพระเยซูคริสต์นะครับทรง สำแดงให้ ทราบว่าพระองค์คือพระเมสสิยานะครับพระองค์คือพระวาทะนะครับคือพระเจ้าผู้สร้างโลกนี้ ที่ได้ลงมารับสภาพเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องบูชานะครับไถ่บาปให้กับมนุษยชาตินะครับ สำหรับมนุษย์ทั้งโลก นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นยอห์นได้ ทราบนะครับว่า พระเมสสิยาที่ท่านรอคอยนั้นจะต้องมีลักษณะอย่างไร ก็คือเมื่อท่านรับบัพติศมาแล้วถ้ามี พระวิญญาณบริสุทธิ์มาสถิตอยู่เหมือนนกพิราบนะครับที่มาเกาะอยู่ที่บ่าผู้นั้นแหละคือพระเมสสิยานะครับและยอห์นก็ได้ทราบและก็ได้เห็นและก็ได้เข้าใจแล้ว และชี้ให้ทุกคนรู้ว่าพระเยซูคริสต์คือพระเจ้า และพระเยซูคริสต์คือพระผู้ช่วยให้รอดนะครับที่ทุกคนกำลังแสวงหาแล้วก็ต้องการอยู่ หลังจากนั้นนะครับในบทที่1นะครับข้อที่35นะครับสาวกพวกแรกได้เริ่มต้น อย่างไร ในข้อที่35บอกว่า ในวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งยอห์นกำลังยืนอยู่กับสาวกท่านของท่านสองคนและท่านมองดูพระเยซูที่พระองค์ทรงดำเนิน และกล่าวว่าจงดูพระเมสสโปดกของพระเจ้าสาวกสองคนนั้นได้ยินท่านผู้เช่นนั้นจึงติดตามพระเยซูไปพระเยซูก็ทรงเหลียวหลังกลับมาและเห็นเขาติดตามพระองค์ไปจึงตรัสถามเขาว่าท่านหาอะไร ท่านทั้งสองจึง ทูลพระองค์ว่ารับบีซึ่งแปลว่าอาจารย์ท่านอยู่ที่ไหน พระองค์ตรัสตอบเขาว่ามาดูเถิดเราก็ไปและเห็นที่ซึ่งพระองค์ทรงพำนักและ วันนั้นเขาได้พักอยู่กับพระองค์ เพราะขณะนั้น ประมาณ4 โมงเย็นแล้วคนทั้งสองได้ยินยอห์นพูดและได้ติดตามพระองค์ไปนั้นคือ อันดรูน้องชายของซีโมน แล้วอันดรูก็ไปหาพี่ชายของตนก่อน และบอกเขาว่าเราได้พบพระเมสสิยาแล้วซึ่งแปลว่าพระคริสต์อันดรูจึงพาซีโมนมาเฝ้าพระเยซูพระเยซูทอดพระเนตรเห็นเขาจึงตรัสว่าท่านคือซีโมนบุตรยอห์นสินะเขาจะเรียกท่านว่าเคฟาสซึ่งแปลว่าศิลา ในบทนี้นะครับตอนนี้กำลังพูดถึงสาวก นะครับกลุ่มแรกนะครับก็คืออันดรูได้ติดตามยอห์นแล้วก็ได้ยินถ้อยคำของยอห์นและยอห์นได้ชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคือพระเมสสโปดกคือพระ เมสสิยา เขาก็รู้ว่าพระเมสสิยาคือผู้ที่โมเสสได้กล่าวถึงผู้ที่พระคัมภีร์ได้พยากรณ์และทำนายถึง นะครับและหลังจากนั้นนะครับ เราเห็นว่าท่าน ยอห์นนะครับก็ได้ บันทึกต่อไปว่า อันดรู ได้ ไปหาพระเยซูพร้อมกับเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟิลิป ทั้งสองก็ได้อยู่กับพระเยซู ได้สัมผัสชีวิตพระเยซูได้ยินถ้อยคำของพระเยซู และได้ เขาเรียกว่า เข้าใจถึง พระเยซูคือพระเมสสิยา ของแท้ ที่เขาเฝ้ารอคอยเป็นข่าวดีเป็นข่าวใหญ่ เป็นสิ่งที่ประเสริฐในชีวิตของเขานะครับเขาก็รีบกลับไป อันดรูก็รีบไปหาพี่ชายของตนที่ชื่อว่าเปโตร และก็บอกกับเปโตรอย่างฉลาดว่า เปโตร ผู้ที่โมเสสกล่าวถึงพยากรณ์ถึงพระเมสสิยา พระองค์มาแล้วนะ อยากรู้ไหม พระองค์อยู่ที่ไหน โอ้โหนะครับชาวยิวเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาตลอดชีวิตเขาเฝ้ารอคอยตลอดชีวิตนะครับ เป็นข่าวดีสุดๆในชีวิตนะครับเปโตรนะครับไม่รีรอที่จะไปกับอันดรูหลังจากที่ไปกับอันดรูแล้วนะครับ พระเยซู จึงบอกกับ เปโตรว่าท่านคือซีโมนบุตรยอนสินะ เขาจะเรียกท่านว่าเคฟาสนะครับต่อมาเปโตรได้เชื่อและได้สัมผัสกับพระเยซูได้ยินถ้อยคำของพระเยซูและได้วางใจในพระเยซูจึงได้รู้ว่าองค์พระเยซูคริสต์คือพระเมสสิยาที่แอนดรูได้เป็นพยานและบอกกับเขานะครับต่อมาครับ ฟิลิปก็ไปหานาธานาเอล ในข้อที่ 43 รุ่งขึ้นพระเยซูตั้งพระทัยที่จะเสด็จไปยังแคว้นกาลิลี พระองค์จึงทรงพบฟิลิปจึงตรัสถามเขาว่า จงตามเรามาฟิลิปมายังเบธไซดาเมืองของอันดรูและเปโตร ฟิลิปไปหา นาธานาเอล เราได้พบพระองค์ผู้ที่โมเสสได้กล่าวถึงในหนังสือธรรมบัญญัติและที่พวกผู้เผยพระวจนะได้กล่าวถึงคือพระเยซูชาวนาซาเรตบุตรโยเซฟ นาธานาเอลถามว่าสิ่งดีอันใดจะมาจากนาซาเรตได้หรือฟิลิปตอบว่ามาดูเถิดพระเยซูจึง ทรงเห็นนาธานาเอลมาแต่ไกลพระองค์จึงตรัส เรื่องของตัวเขาว่าดูเถิดชนชาติอิสราเอลแท้ ในตัวเขาไม่มีอุบาย นาธานาเอลทูลถามพระองค์ว่าพระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ได้อย่างไรพระเยซูตรัสตอบว่าก่อนที่ฟิลิปจะทรงเรียกท่านเมื่อท่านยังอยู่ใต้ต้นมะเดื่อนั้นเราเห็นท่าน นาธานาเอลได้ทูลตอบพระองค์ว่ารับบีพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล พระเยซูตรัสตอบว่า เพราะเราบอกท่านว่า เราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อ ท่านจึงเชื่อหรือท่านจะได้เห็นเหตุการณ์ใหญ่กว่านี้อีกและพระองค์ทรงตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าท่านจะได้เห็นท้องฟ้าเบิกออกและบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นและลงอยู่เหนือบุตรมนุษย์นั้น พี่น้องครับ เราเห็น พระเยซูนะครับได้ สาวก อีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า ฟิลิป พระเยซูจะเดินทางไปที่กาลิลี และพระองค์ทรงพบกับฟิลิป และบอกว่าจงตามเรามา มาเป็นสาวกของเรา ฟิลิปนั้นมาจากเมืองเบธไซดาเป็นเมืองเดียวกันกับอันดรูกับเปโตรอยู่ และฟิลิปก็ได้ไปหานาธานาเอล แล้วก็บอกว่า พระคริสต์ ที่โมเสสได้กล่าวถึงที่พระบัญญัติได้กล่าวถึง ผู้เผยชนะต่างๆได้กล่าวถึง คือพระเมสสิยานั้นพระองค์มาแล้วและเราได้พบแล้ว ชื่อว่าเยซูชาวนาซาเรต นาธานาเอลเนี่ย ก็บอกว่า ไม่ใช่ พระคริสต์จะต้องมาจากเมืองที่เบธเลเฮมเกิดที่เบธเลเฮมทำไมจะต้องมาจากนาซาเรต เป็นไปไม่ได้ มันผิด คำพยากรณ์ และฟิลิปก็บอกว่า โอเคเรื่องนี้ค่อยว่ากันทีหลังแต่ตอนนี้ ขอท่านจงไปพบพระองค์ก่อน ไปกับเราก่อน และท่านจึงจะได้เข้าใจความจริงและรู้ความจริง นาธานาเอลก็ไปกับฟิลิป นะครับเมื่อไปถึงพระเยซูก็เรียกชื่อนาธานาเอล นาธานาเอลก็เลยถึงกับตกตะลึงบอกว่าพระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ได้อย่างไร พระเยซูบอกว่าโอ้เรารู้จักเจ้า แล้วก็เห็นเจ้าด้วยอยู่ใต้ต้นมะเดื่อนะครับ แม้ว่าจะเป็นระยะทางไกลแค่ไหนนะครับพระองค์ทรงรู้เห็นทุกอย่าง ทำให้นาธานาเอล นะครับได้ทอมใจยอมรับ องค์พระเยซูคริสต์นะครับบอกว่า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชาวยิว พระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาแท้จริงแล้วนั่นคือความหมาย พระองค์ครับ และพระเยซูบอกว่าแค่เราบอกว่าเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อท่านก็เชื่อหรือ และท่านจะเห็นการยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้นอีกทูตสวรรค์จะขึ้นลงอยู่เหนือเราพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ได้เกิดขึ้น เป็นเรื่องง่ายๆ ข่าวดีข่าวประเสริฐนะครับ มันเป็นเรื่องของคนที่มีใจและเข้าใจแสวงหาเขาจะพบ แอนดรูกับฟิลิปเป็นคนที่แสวงหาเขาจึงได้พบ เมื่อเขาได้พบแล้วเขาก็ไปบอกคนอื่นนำคนอื่น พี่น้องครับวิธีการสื่อสารข่าวประเสริฐนะครับให้เราเรียนรู้นะครับ เหมือนอันดรู ไปบอกพี่ชายเรื่องง่ายๆนะครับ <coughs> ให้เขาได้คิด ไปบอกในสิ่งที่เขารอคอย ไปบอกในสิ่งที่เขาต้องการ ไปบอกในสิ่งที่ สำคัญที่สุด ข่าวดีที่สุดนะครับเหมือนฟิลิปไปบอกกับนาธานาเอลพี่น้องครับ คนที่เขาแสวงหาความจริง เขาจะพบพี่น้องครับ เราแค่มีหน้าที่ นำคนเหล่านั้นนะครับมาหาพระเยซู บอกกับเขาให้รู้ว่าพระเยซูคือใคร เชื่อพระเยซูแล้วได้อะไร พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่คริสเตียนทุกคนควรจะต้องทำเหมือนกับ แอนดรู ที่ไปเป็นพยานกับพี่ชายเหมือนกับฟิลิปที่ไปเป็นพยานกับเพื่อนและนำเพื่อนให้มารู้จักกับพระเยซู วันนี้ ถึงเวลาหรือยัง ที่เรานั้นจะต้อง สนใจคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง คนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า เขาไม่รู้ว่าโลกนี้มาจากไหน เขาไม่รู้ว่ามนุษย์มาจากไหนอยู่ในโลกนี้ทำไมตายแล้วไปที่ไหนนรกสวรรค์ไม่จริงไหม และจะไปกันยังไง และใครคือเจ้าของ คำตอบอยู่ที่ไหนพระเยซู เราก็เหมือนกันครับถ้าไม่มีใครมาบอกเรา เราก็ไม่รู้ วันนี้ข่าวประเสริฐมีฤทธิ์เดช วันนี้ข่าวประเสริฐ อยู่ที่ปากของท่าน โรมบทที่10ข้อ17บอกว่าความเชื่อเกิดขึ้นได้เพราะการได้ยินการได้ยินเกิดขึ้นได้เพราะการประกาศพระคริสต์ ถ้าเราไม่ประกาศพระคริสต์ เราไม่บอกเรื่องของพระเยซูข่าวประเสริฐไม่สามารถไปถึงใครได้ โรมบทที่1ข้อ16ได้กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดพวกยิวก่อนและพวกต่างชาติด้วย พี่น้องครับวันนี้ข่าวดีได้มาถึงท่านแล้วข่าวดีอยู่ที่ปากของท่านละข่าวดีอยู่ที่ใจของท่านละ ท่านจะบอกข่าวประเสริฐนี้เมื่อไหร่ฤทธิเดชความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามันก็จะเกิดขึ้นวันนี้ เรารู้ความจริงแล้วเราอย่าอุบไว้ เราอย่าเก็บไว้เราอย่าซ่อนไว้ เราอย่าปิดบังไว้ แต่ให้เรากล้าที่จะประกาศให้เขาได้ยิน และพระเจ้าจะทำงานในใจของเขาพระเจ้าจะเปิดหูตาใจของเขาให้รู้จักความจริงและให้เข้าใจความจริงและ เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นเป็นหน้าที่ของพระเจ้า เรามีหน้าที่แค่บอกและนำเขามาถึงพระเยซูอธิบายเขาให้รู้จักพระเยซูเท่านั้นนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับที่ท่านจะไม่อ่อนละอาใจ แต่ให้มีใจที่จะเป็นพยาน และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของท่าน พระองค์จะทำงานร่วมกับท่าน และข่าวประเสริฐที่มีฤทธิเดชจะทำงานในจิตใจของคนใจแข็งกระด้างแค่ไหนเขาก็จะ เชื่อได้ แม้ว่าเขาจะมีเหตุผลมีข้ออ้าง มากมาย แต่ถ้าเขาได้รู้จักพระเยซู ได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐพระเยซู พระเจ้าจะทำงานในใจของเขาและเขาจะได้เข้าใจและรู้ความจริงและยอมรับความจริง เราไม่มีฤทธิ์เดชครับที่จะทำให้คนนั้นเชื่อแต่พระเจ้า จะทำให้คนเหล่านั้นเชื่อ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับ ขอให้ข่าวประเสริฐนี้ไปถึงพี่น้องคนอื่นๆเหมือนที่ข่าวประเสริฐนั้นได้มาถึงเรา เหมือนที่คนอื่นๆได้กล้าเป็นพยานกับเราเราก็ต้องกล้าที่จะเป็นพยานกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน คริสเตียนปัจจุบันนี้อ่อนแอ เพราะไม่เป็นพยานไม่กล้าเป็นพยานไม่รู้วิธีการเป็นพยาน และ อายที่จะเป็นพยาน วันนี้เราอย่าอาย เราต้องกล้าและเราจะต้องทำในสิ่งที่ต้องทำ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับท่านสามารถทำได้ ง่ายๆเหมือนแอนดรูกับฟิลิป นะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับท่านได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐในวันนี้ ท่านจงศึกษาเรื่องของพระเยซูก่อนที่จะปฏิเสธพระองค์ มารู้จักกับพระองค์ก่อน มาฟังพระองค์ก่อนอย่าเพิ่งปิดใจ และท่านจะได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์คือ พระเจ้าเที่ยงแท้และคือคำตอบที่ท่านรอคอยคือสิ่งที่ท่านแสวงหาทั้งชีวิต พระเยซูคริสต์บอกไว้ในยอห์นบทที่14ข้อ6บอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้ไปถึงแผ่นดินสวรรค์ได้นอกจากมาทางเรา วันนี้ข่าวดีได้มาถึงท่านแล้ว ท่านจะรับ หรือท่านจะปฏิเสธ เป็นสิทธิของท่าน แต่ท่านจะต้องรับผิดชอบ ในชีวิตของท่านนะครับยอห์นบทที่3ข้อที่16บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าทรงให้องค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลก แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้นโดยพระเยซูนั้น พระเยซูคริสต์มาโปรดท่านละ มาช่วยท่านละมาไถ่ท่านละ มาอภัยบาปท่านละ ท่านจะรับหรือท่านจะปฏิเสธ ท่านจะต้องเก็บเกี่ยวผล ในวันสุดท้ายในวันพิพากษา วันที่พระเจ้าพิพากษา สิ่งที่เราเลือก นั่นคือตัวกำหนดคนที่พิพากษาคือเราเองนะครับไม่ใช่ใคร เราต้องพิพากษาตัวเอง ศาสนาที่เราเชื่อช่วยเราได้ไหม สิ่งที่เราเชื่อมันช่วยเราได้จริงไหม เราต้องถามตัวเอง คำสอนที่เรายังเชื่อถือกันอยู่มันช่วยเราได้จริงไหม เราต้องสัตย์ซื่อกับตัวเอง ถ้าช่วยไม่ได้ไม่มีประโยชน์ แต่พระเยซูช่วยได้ 1,000,000%และท่านจะรู้ว่าพระเยซูคริสต์คือความจริง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับเราจะเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ